พิธีพุทธาภิเษกเหรียญบูชาครูบรมครูพุทธาคมสายเขาอ้อต้นกำเนิดสรรพวิชาเขาอ้อ หนึ่งพัน ปีตักศิลามหาเวท พระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมสิทธิพุทธาคมเขาอ้อวัดถ้ำพระพุทธโกสีวัดในเตาจังหวัดตรัง เขาอ้อตักศิลามหาเวทวิทยาคมทางสายเวทที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ตั้งแต่สมัยโบราณพระเกจิ อาจารย์ผู้สืบต่อวิชาทางสายเวทต่างเป็นที่พึ่งพาเคารพศรัทธาของประชาชนทั่วไป ปัจจุบันนี้อีกหนึ่งในผู้สืบทอดตำรับตำราพุทธาคมสายเวทต่างๆคือท่านพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมแห่งวัด ถ้ำพระพุทธโกสีวัดในเตาจังหวัดตรังนั่นเอง พราหมณ์ผู้ทรงวิทยาคุณฤาษีคณะหนึ่งได้ไปบำเพ็ญพรตอยู่ที่ถ้ำบนเขาอ้อบำเพ็ญพรตจนเกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆตามตำราอาถรรพเวทพระเวทอันดับสี่ของคัมภีร์พราหมณ์แล้วได้ถ่ายทอดวิชานั้นต่อๆกันมาพร้อมกันนั้น ก็ได้จัดตั้งสำนักถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ผู้สนใจซึ่งตามวรรณะแล้วพราหมณ์มีหน้าที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่เชื้อพระวงศ์หรือวรรณกษัตริย์และลูกหลานผู้นำเพื่อจะให้นำไปเป็นความรู้ในการปกครองคนต่อไปสำนักเขาอ้อสมัยนั้นจึงมีฐานะคล้ายๆสำนักทิศาปาโมกของพราหมณ์ผู้ทรงคุณ พระอาจารย์ประสูติเมตตามอบสุดยอดอัครยันต์เพื่อใส่หลังเหรียญรุ่นบูชาครูยันพิชัยมงคลมีคุณหนึ่งร้อยแปดประการทำตะกรุดก็ดีทำผ้าประเจียดก็ได้ทำผงก็มีคุณครอบจักรวาลใช้ได้ตามแต่อธิษฐานเกจิดังแห่งแดนใต้ผู้สืบทอดวิชาหลวงพ่อแสง ธรรมโสโร ศิษย์มีครูมีรู้จนบูชาไว้ในใจคือคำครูศิษย์มุ่งสู่แนวทางปัญญาปาเจรริยาบูชาครูบรมครูพ่อปู่ฤาษี พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิทยาคมร่วมอธิษฐานจิตเหรียญบูชาครูพ่อแก่บรมครูปู่ฤาษีพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดในเตาจังหวัดตรังภายในถ้ำพระพุทธโกสีดังนี้หนึ่งพระอาจารย์ถาวโรวัดมุจลินทราวาสนครศรีธรรมราชสองพระอาจารย์คล้าวปยธโรวัดแดงเชียนใหญ่นครศรีธรรมราชสามพระอาจารย์เกษมเขมจโรวัดมะม่วงตลอดนครศรีธรรมราชสี่พระอาจารย์สมนึกชนธมโมวัดหลงบนปากพนังนครศรีธรรมราช ห้าพระอาจารย์ไพศิษฐ์สิทธิยาโนวัดท่าลา ท่าศาลานครศรีธรรมราชหกพระอาจารย์ชัยพันธมุตโตวัดบางไทร ปากพนังนครศรีธรรมราชเจ็ดพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดในเตาห้วยยอดตรังแปดอาจารย์เทียมซิวใจเอื้อจอมขมังเวทเก้าอาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่า จอมขมังเวท ทีมงานก้าวเจริญพรจัดสร้างถวายปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงเสนาสนะภายในวัดสี่แสนบาทยินดีกับทุกท่าน ที่ได้บูชาครูต้นกำเนิดสรรพวิชาตักศิลามหาเวทเขาอ้อกำลังเป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่ศรัทธาวัตถุมงคลนี้มีอิทธิฤทธิ์และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานควรมีไว้บูชาเพื่อเป็นเจ้าของ สำหรับท่านที่ต้องการบูชาเหรียญพ่อแก่บรมครูปู่ฤาษีรุ่นบูชาครูนี้โทรสอบถามได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ